สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มเนาะ วันนี้ก็ จะเอารถไป ล้างฉีดทั้งตรงห้องเครื่องหน่อย หลังจากที่ เอารถไป ต่อสายไฟ นะครับ หนูกัดสายไฟนะ ที่ผมเห็นในนี้กระพริบแป๊บๆลืมเช็คไอ้ แบตเตอรี่ สายแบตเตอรี่ซะละมั้งนี่ PEPS นะเดี๋ยว มันกระพริบแป๊บๆหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเช็คดู เผื่อ สายไฟไม่แน่นไอ้สายของขั้วแบตเตอรี่ รถจอดนานๆเนาะ แล้วก็ ถ้าหนูขึ้นอย่างเงี้ยมีปัญหา ทุกครั้งเลย กระพริบแบบนี้ไม่เท่าไหร่หรอก ว่าอย่าให้มันค้างแค่นั้นเอง เดี๋ยวไป ที่เขาหยอดเหรียญนะ เดี๋ยวนี้เขามีหยอดเหรียญแบบเหรียญบาทก็มี เหรียญ5เหรียญ10นะเมื่อก่อนนี้ตู้ ทั่วๆไปก็จะหยอดแบบหยอดเหรียญ 5กับเหรียญ10เดี๋ยวนี้มีเหรียญบาทได้ด้วยนะ เดี๋ยวจะเอาไปยิงตรงที่มันมีเศษขี้หนูบ้างอะไรบ้าง วันนั้นผมโดนตำรวจนี่แหละ คนนี้แหละมั้งที่ เขียนใบสั่งให้ ผิดกฎจราจรก็เป็นธรรมดาทุกคน ย้อนสอนก็ ต้องโดนตำรวจเรียกเป็นธรรมดา ถนนพุทธมณฑลสาย5แต่ก่อนเราต้องไปที่นู่นเนาะแต่ว่าที่นี่ก็เมื่อสมัยก่อนเขาก็มีนะหยอดเหรียญแต่เป็นหยอดเหรียญตู้ธรรมดานะแล้วก็เขาก็ เลิกไป อันนี้เขาก็ มาทำใหม่นะแต่เป็นในรูปแบบใหม่ ว่าประมาณนี้ไหมล้างรถหยอดเหรียญ แล้วก็เข้าไปตรงช่อง นี้เลยเนาะ ซื้อโอเค ถึงแล้วครับทุกคน เอาเหรียญกัน เตรียมเหรียญก่อนดูที่มีเหรียญอะไรไหม โอ้มีเหรียญ10ไม่เป็นไร10 บาทก็ได้ เปิดฝากระโปรงก่อน เราก็หยอดเหรียญ นะครับ เปิดฝากระโปรงก่อน ขั้วแบตเตอรี่เพราะว่าแน่นๆ โอ้มันก็ยังไม่แน่นนะทุกคน มันยังหลวมอยู่ถึงว่าทำไมกระพริบแป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ นี่นะเดี๋ยวเราจะฉีดตามร่องนะ แต่ว่าครั้งนี้เรารู้แล้วว่าเราไม่ให้มันโดนพวกช่วงหัวเทียนอะไรเงี้ย เพราะทั้งนั้นมัน ไม่ไหว เดี๋ยวเสียค่าหัวเทียนอีก ประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาต ล้างรถฉีดรถก่อน จะมีตู้เห็นไหมฉีดน้ำ ฉีดโฟมเป่าลม น้ำล้าง ก็ได้หมดนะแล้วแต่เราจะใช้บริการ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต มีสายฉีดสายอะไรครบเดี๋ยวขออนุญาต มา ล้างรถก่อนฉีดรถหรือว่า ล้าง เศษขี้หนูเนาะ บางทีเราก็ไม่รู้มันอยู่ร่องไหนบ้าง เราต้องระมัดระวังเสร็จแล้วแหละ ทุกคน ร้านมอไซค์ร้านที่ผมเคยมาออกรถเมื่อก่อนเอ็นแม็ก นี่แหละคนผู้จัดการคนนี้แหละ <laughs> คุณจิ เขามีรถมือสองด้วยมีรถใหม่ป้ายแดง เดี๋ยวเราจะได้เดินทางกลับกันแล้ว มันก็เป็นที่น่าเบื่อหน่ายนะ ผมอยาก คุยเรื่องนี้จัง ดูรายการโหนกระแสเนาะเมื่อวานแต่ว่าผมดูไม่เต็มหรอกเพราะว่า เป็นเรื่องของ คนตื่นธรรมเนาะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับแล้วก็มีหมอดูนะครับสองคน ก็ไปพูด คุยกันในรายการโหนกระแสของ พี่หนุ่มกรรชัยเนาะ ก็คือ เอาเป็นในมุมของผมดีกว่านะ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นนะ ผมว่า คือเอาทั้งสองฝ่ายสองทางเนี่ยมาคุยกันอ่ะมันก็จบไม่ลงเพราะอะไรปะเพราะความเชื่อไง ความเชื่อของแต่ละทั้งสองฝ่ายอ่ะ คือทางหมอดูคนเคยดูหมอดูหรือว่าคนเขาทำอาชีพนี้อะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ในกลุ่มที่เฉพาะหมอดูที่เขาทำ ไม่ได้หลอกลวงนะหมายความว่าแต่คนหลอกลวงนั้นอันนั้นก็อีกกลุ่มหนึ่งแต่ ในมุมของ คนตื่นธรรมเนี่ยก็ เคร่งนะเชื่อ ในคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยก็โอเคมันก็ดีนั่นแหละความจริงอ่ะแต่ด้วย เขาเรียกอะไรเหตุและผลเหรอแบบความจริงอ่ะแบบคือคนตื่นธรรมเขาจะพูดแบบ พูดตรงไงตรงไปตรงมานะครับเนาะประมาณเนี้ย คำว่า กูมึงหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้ผิดมากแต่ว่าที่ว่าไปเขาเรียกว่าอะไรนะไป พาดพิงหรือไป ไปกล่าวถึงเรื่องของความโง่บ้างความฉลาดบ้างอะไรเงี้ยนะอันนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งนั่นแหละ นะครับแต่ถามว่าผม ก็ว่ามันไม่โอเคนะ เราก็ไม่ด้อยค่าคนอื่นนะครับคือคนในประเทศไทยเนี่ยมันไม่รู้มีกี่สิบล้านคนเนาะแต่ว่าความเชื่อน่ะ มันคงเชื่อไม่เหมือนกันไง เพราะฉะนั้นก็ เอามาออกมันก็ไม่มีมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับหมายความว่าคือสุดท้าย หมอดูกลุ่มหมอดูหรือว่า ร่างทรงองค์พระเจ้าอะไรก็แล้วแต่เขาก็ไม่ได้เชื่อสุดท้ายเขาก็ไม่ได้มาเชื่อ นะครับในมุมของคนตื่นธรรมนะเขาก็สอนคนในทางที่ถูกต้องเงี้ยมันก็ คนที่เชื่อมันก็มีอย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อหมอดูนะ ผมก็ไม่ได้ดูหมอดูนะผมไม่ได้ชอบดูนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมแบบคนตื่นธรรมแล้วเต็ม 100% อะไรเงี้ย อันไหนถูกต้องอย่างเงี้ยอย่าง กราบไหว้วัตถุมงคลหรืออะไรเงี้ยอย่างพ่อแก่เงี้ยนะครับผมเป็นศิลปินไงเป็นตลกไงมันก็มีครูบาอาจารย์หรืออะไรที่เขาเคารพนับถือมาก่อนหน้านี้นะแล้วผมก็คือ ผมดูแล้วนะมัน ก็คือให้ความเป็นธรรมทั้งสองทางทั้งสองฝ่ายนั่นแหละว่าความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ เราไม่สามารถที่จะดึงใครมาอยู่ฝั่ง หนึ่งได้นะไม่สามารถที่จะดึงฝั่งนู้นมาอยู่ฝั่งนี้ได้ นะครับมันก็ไม่เกี่ยวกันนะ ต่อให้มาออกรายการพูดกัน 2-3 ชั่วโมงสุดท้ายมันก็จบที่การแยกย้ายนะครับแยกย้ายกันไปทำมาหากินเนาะต่างคนต่างทำมาหากินแต่ว่าคนที่ดูหมอดูก็ต้องระวังนะครับพวกมิจฉาชีพพวกอะไรเงี้ยเนาะเรียกเงินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ผมเห็นแล้วแหละที่หมอดูผู้หญิงที่เขาบอกว่าเรียก 5,000 อะไรเงี้ยแต่อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขา ไปเรียกได้ยังไงอะไรเงี้ยนะเราก็ไม่รู้เขามันก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็นความสามารถของเขาอะไรเงี้ยอันแหละมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ เป็นธรรมดาเนาะ คือผมก็ดูแต่ผมก็ดูไม่ดูจบหรอก ผมฟังผมก็รู้แล้วนะเอามาพูด สองฝ่ายมาชนกันอย่างเงี้ยมันคนละขั้วมันคนละฝั่ง นะครับ มันคนละขั้วมันคนละฝั่งมันก็สุดท้ายมันก็โต้เถียงกันแค่นั้นเองไม่มีประโยชน์อะไร นะครับ นั่นแหละทุกคน ก็ไม่เห็นจะยากเลย ง่ายๆนะครับ แต่ถามว่าคนตื่นธรรมอ่ะ เขาก็พูด มันก็เขาก็พูด ถูกต้องนะแต่เขา บางทีมันก็ไม่ได้ถูกไปซะหมดนะหมายความว่า คือการปฏิบัติตัวของคนน่ะมันทำได้ไม่หมดทุกอย่างหรอกทุกคนแค่ศีลห้าเนี่ยเอาแค่ศีลห้าเนี่ย ยังทำได้ไม่ครบเลย คนที่ทำได้ครบจริงๆอ่ะมันจะสักกี่คนนะเอาแค่นี้ดีกว่า นะครับมันไม่กี่คนหรอก คนที่ทำได้จริงๆจังๆแม้กระทั่งตัวพระเพออะไรที่บวชอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาถือศีลอะไรอ่ะ นะครับ200 กว่าอะไรเงี้ยโอ้โห มันจะทำได้หมดมันทำได้ไม่หมดหรอกเนาะอย่างว่าแหละพอเอามาถกเถียงกันอะไรเงี้ยเรื่อง สิ่ง พวกเนี้ยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ มัน มันเชื่อใครเชื่อมันน่ะ เชื่อใครเชื่อมันให้มาสอนให้คนตื่นธรรมมานั่งสอนนั่ง บอกคนที่ชอบ มาดูหมอดูหรืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ฟังอยู่ดีสุดท้ายเขาก็ไปดูเหมือนเดิมเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรสิทธิส่วนบุคคลนะครับของพวกเนี้ยใครจะชอบแบบไหนไปดูแบบไหนกันถ้าเป็นมันชอบเหมือนกันหมดในทั่วประเทศมันก็ไม่มีผลประโยชน์ทางอื่นใช่ไหม หรือในเรื่องการที่จะกราบไหว้พระหรือว่าสร้าง บูรณะนะครับนู่นนี่นั่นอะไร วัตถุมงคลนะครับเอาเงินเข้าวัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพื่อจะสร้างวัดสร้าง โบสถ์สร้างอะไรเงี้ยมันก็นะมันก็เป็นเรื่องของพุทธศาสนาอีกแล้วนะ ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับเราก็ ฝากไว้แค่นี้แหละนะทุกคนอ่ะโอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยครับผมสวัสดีครับ